โอ้หล่อจริงๆหล่อจริงๆ สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิว Honda Wave 125S ปี 48 ตัวนี้เป็นตัวหัวเถิกเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับตัวนี้ประหยัดน้ำมัน ครับตัวนี้รถบิวใหม่ทั้งคันครับเครื่องฟิตใหม่ลูกไซส์เดิม ลูกเดิมในไซส์นะฮะฟิตแน่นๆนะครับ ก็ดู fitment นะครับตัวนี้ หล่อๆเลยสีก็ เงาๆนะครับตัวนี้ล้อทองคอมแม็กยาง รัดด้วย V Rubber ยางยี่ห้อ V Rubber นะครับตัวนี้โช้ค Ohlins นะครับเก็บสี 2K ดูฝาครอบสเตอร์อากานะนะครับตัวนี้น็อตชุบ เก็บมาทั้งคันให้เรียบร้อยแล้วครับฝาครอบดุมสเตอร์ มีครบๆนะครับตัวนี้ ยาง V Rubber ใหม่ๆกิ๊บๆเลยครับตัวนี้ เพลาเป็นเพลาแต่งนะครับตัวนี้ ดุมชุบนะครับตัวนี้ใหม่ๆขึ้นซี่ลวดใหม่อะไรใหม่หมดเลยครับ มือลิงหลังตัวนี้ ใส่ของแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับท่อ ทำสี powder coat แล้วก็ ขัดเงาเงา มี คอเลตนะครับผ่าท่อมา เสียงเล้าๆนิ่มๆเลยครับตัวนี้ ดู เก็บสีมานะครับฝาครอบเครื่องเก็บน็อตมาอย่างดีอย่างรอเลยครับ ชุดหน้านะครับเป็นปั๊มนิชชินนะครับอย่างรอเลยโช้คเป็นโช้คเดิมจานก็เป็นจานแต่งนะครับดุมชุบ นะครับเพลาแต่งนะครับตัวนี้ นะครับสีสวยๆตะกร้าครับตรงรุ่นนะครับตัวนี้ ระบบไฟ ไมดิจิตอลใช้ได้ปกติครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้ระบบไฟใช้ได้ปกตินะครับตัวนี้ไมดิจิตอล ใช้ได้ปกติ นะครับ ไมเกจ์น้ำมันใช้ได้ปกติ ไฟเลี้ยวใช้ได้ปกติ ระบบไฟใช้ได้ปกติครับ เลี้ยวขวา ใช้ได้ปกตินะครับ หล่อๆเลยบีบแต่ ได้ปกตินะครับตัวนี้ หล่อๆสีเงาๆฉ่ำๆตัวนี้ใครได้ไปโคตรคุ้มเลยครับ ตัวนี้ดูภายในตัวนี้เป็นเบรกเป็นเบาะเอกนาทอง เอกนาทองนะครับตัวนี้ อย่างหล่อภายเบาะแท้นะครับแต่หุ้มใหม่ ให้นะครับตัวนี้ ภายในกิ๊บกิ๊บเก็บสีมาให้ใหม่หมด ดูภายในกิ๊บกิ๊บ เอกสารเล่มเขียวครบนะครับตัวนี้ ใครได้ไปคุ้มเลยครับ ตัวนี้ผมเปิดราคารถอยู่ที่ไว้ 35,500 นะครับตัวนี้ต่อรองมาได้ครับสภาพแบบนี้กิ๊บกิ๊บใครได้ไปโคตรคุ้มบอกเลยไม่ต้องแต่งไม่ต้องทำอะไรแล้วเครื่องใช้งานยาวๆนะครับ สำหรับใครสนใจ คันนี้ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0661134012 เสี่ยสอ ขายรถมือสองสภาพสวย ยินดีให้บริการครับผมสวัสดีครับ